พระอภิญญาผู้มีสังขารเป็นอมตะแห่งวัดถ้ำคูหาสวรรค์ หลวงปู่คำคะนิง จุลมณี พระนักวิปัสสนา เที่ยววัดไหว้พระสะสมบุญ รื่นรมย์ชมแม่น้ำสองสี ของใหญ่ที่สุดในปฐพี ขอถวายความนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย ขอถวายความเคารพแก่ครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถระผู้ติดตามรับชมรับฟัง ด้วยความเคารพ ขอความแคล้วคลาด จากโควิด-19 จงบังเกิดแก่ท่านผู้ที่เสียสละเวลาเข้ามาร่วมรับชมรับฟังทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปเริ่มร่วมสะสมเสบียงบุญ โปรดอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่อง GM-May88 Channel นะคะ ทีมงานช่อง GM-May88 Channel ขอนำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ประวัติและปฏิปทาหลวงปู่คำคะนิง จุลมณี ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งวัดถ้ำคูหาสวรรค์ เพื่อเป็นวิทยาทานโดยย่อพอสังเขป ถ้าหากว่าได้ประมาท พลาดพลั้ง พูดถึงชีวประวัติและปฏิปทาของหลวงปู่คำคะนิง จุลมณี ผิดพลาดประการใด ทางทีมงานช่องต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ทีมงานช่องมิได้มีเจตนาที่จะบิดเบือน หรือแก้ไขเสริมแต่งแต่อย่างใด เพียงแต่ต้องการเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ในช่วงโควิด-19 ระบาด ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำไปทั่วโลกเป็นเพียงเท่านั้น กำเนิดหลวงปู่คำคะนิง จุลมณี หลวงปู่ท่านเกิดวันพุธ เดือน 4 ปีกุน พุทธศักราช 2437 โยมบิดาชื่อคิน ธโนราช โยมมารดาชื่อนุ่น หลวงปู่เกิดที่บ้านหนองบัว แขวงคำม่วง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หรือที่คนไทยเรานิยมเรียกกันสั้นๆว่า สปป.ลาว มีพี่น้องร่วมอุทรเดียวกัน 5 คน หลวงปู่ท่านเป็นบุตรคนที่ 3 หลวงปู่คำคะนิง ก่อนบวชเป็นพระภิกษุ ท่านเคยเป็นฤาษีดาบสมาก่อน ท่านได้ท่องเที่ยวธุดงค์รอนแรมไปตามป่าเขาลำเนาไพรนานถึง 15 ปี เพราะเกิดความเบื่อหน่ายชีวิตในทางโลก ที่มีแต่ความทุกข์ ท่านต้องการพ้นทุกข์ จึงหันหน้าเข้าสู่ทางธรรม ชีวิตการครองเรือน มีครอบครัวเมื่ออายุ 18 ปี มีบุตรด้วยกัน 2 คน เริ่มแรกทำงานเป็นหัวหน้ากรมโยธา อยู่ได้ 8 ปี ก็เกิดเบื่อหน่ายหันมายึดอาชีพค้าขายประมาณ 6 ปี หลวงปู่ท่านเกิดเบื่อหน่ายในชีวิตของท่านตั้งแต่เล็ก เคยอยู่กับพ่อแม่พี่น้อง ได้รับทั้งความอบอุ่นความรัก จนกระทั่งเข้าสู่วัยหนุ่มต้องออกมาต่อสู้กับโลกภายนอก ต้องรับผิดชอบการงาน ให้ความสุขเลี้ยงดูบุตรและภรรยา ท่านเห็นชีวิตนี้ไม่มีความแน่นอน เกิดเบื่อชีวิตคิดจะบวชเพื่อตอบแทนคุณบิดามารดา ท่านจึงได้ปรึกษาภรรยาจะขอบวชเป็นเณรสัก 7 วัน ภรรยาก็เห็นดีเห็นงามตกลงให้ท่านบวชทดแทนคุณพ่อแม่ที่เคยเลี้ยงดูมา ในระหว่างที่ท่านบวชเณรอยู่นั้น คืนหนึ่งท่านฝันเห็นมารดามาบอกว่า อย่าสึกได้ไหม เพราะว่ามารดาที่ตายไปนั้น ถูกจ่านิรยบาลคุมขังเอาไว้ได้รับความทุกขเวทนามาเป็นเวลานาน เพิ่งจะพ้นทุกข์เพราะอานิสงส์ของการบวชเณรของลูกในคราวนี้เอง ท่านตกใจตื่นนอนคิดทบทวนความฝันนั้นแล้วก็สังเวชสงสารมารดา คิดในใจว่าจะบวชต่อไปอีก แต่ภรรยากลับหาว่าท่านคิดเอาตัวรอดแต่ผู้เดียว ไม่ยอมรับผิดชอบต่อครอบครัว เช่นนั้น เมื่อครบกำหนดบวชได้7 วัน จำต้องลาสึก แม้ว่าอยากจะบวชต่อไปสักเพียงไร แต่เพราะมีหน้าที่ความจำเป็นต้องเลี้ยงดูครอบครัว แต่กระนั้นท่านก็ยังยึดมั่นในการปฏิบัติธรรม โดยการทำงานหาเงินให้ภรรยากับลูกตอนกลางวัน พอตกกลางคืนท่านก็ไปนอนที่วัด ถือศีลปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรภาวนาไม่กลับไปอยู่ที่บ้าน เพียงดูแลลูกและภรรยาไม่ให้อดอยาก ทำเช่นนี้จนภรรยาทนไม่ได้ ที่เห็นสามีปฏิบัติตัวเช่นนี้ จึงได้อนุญาตให้สามีบวชได้ตามใจปรารถนา เมื่อเป็นดังนั้น ท่านจึงกลับไปวัดที่ตนเคยบวชเณรอีกครั้ง เพื่อพักอาศัยปฏิบัติธรรม อยู่ต่อมาได้ไม่นาน ท่านก็ได้เพื่อนสหมิกธรรมร่วมอีก2 คน เมื่ออายุได้30 ปี ท่านเกิดความเบื่อหน่ายชีวิตครอบครัว จึงได้ออกบวชเป็นฤาษีดาบส แล้วออกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพร นานถึง15 ปี ซึ่งอยู่ป่าเป็นวัตรและไม่เคยเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเลย ท่านเคร่งครัดในศีล ฤาษีโยคี ฝึกฝนตนเองอย่างเคร่งครัด ละเว้นความชั่วทุกประการ เว้นฉันอาหาร7 วันบ้าง 15 วันบ้าง บำเพ็ญตบะอย่างแรงกล้า เพื่อพิสูจน์กำลังใจและความทรหดอดทนของตนเอง จากการปฏิบัติตนอย่างฤาษีและเคร่งครัดในข้อวัตรต่างๆ ทำให้ได้พบความสุขสงบทางกายและจิตอย่างล้ำลึก มีความสุขที่เปรียบมิได้ ตั้งมั่นในองค์ฌานสมาบัติ เพราะสามารถเข้าฌานได้หลายวันโดยไม่รู้สึกหิวหรืออ่อนเพลียใดๆ อาศัยอยู่ในป่า ถ้ำเขาลำเนาไพรนับพันถ้ำในภูเขาแดนลาว เสวยสุขในฌานจนเบื่อหน่าย เห็นว่าไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ไปสู่มรรคผลนิพพาน หลวงปู่คำคะนิงจึงลาเพศฤาษีเข้าสู่พระพุทธศาสนา อุปสมบทเป็นพระภิกษุเพื่อปฏิบัติธรรมสู่ทางพ้นทุกข์ เจริญรอยตามพระพุทธองค์ แม้จะเป็นพระ แต่หลวงปู่ยังคงอธิษฐานอยู่ป่าเป็นวัตร ปฏิบัติตามธรรมวินัยของสงฆ์อย่างเคร่งครัด เพื่อความหลุดพ้นทางจิต และหลวงปู่ยังคงออกธุดงค์ไปจำพรรษาตามที่ต่างๆจนมาถึงฝั่งไทย แม้ว่าท่านจะเป็นพระภิกษุชาวลาว แต่ชีวประวัติท่านได้รับการเผยแผ่อย่างกว้างขวางในประเทศไทย หลวงปู่คำคะนิงได้ฝากตัวเป็นศิษย์พระอาจารย์เหมยก่อนบรรพชา พระอาจารย์เหมยได้สอนหลวงปู่ในการพิจารณาอสุภกรรมฐาน โดยได้นำหลวงปู่คำคะนิงไปนั่งพิจารณาซากศพกลางป่าลึก จนสภาวะจิตของหลวงปู่เข้มแข็ง เกิดเป็นพลังจิตสูงขึ้นเป็นลำดับ ต่อมาความทราบถึงเจ้าศรีสว่างวัฒนาเจ้ามหาชีวิต แห่งประเทศลาวในขณะนั้น เกิดความเลื่อมใสในปฏิปทาของหลวงปู่คำคะนิง จึงได้ขอขมาต่อหลวงปู่เพื่อขอปลงผมของท่านที่ยาวถึงเอว ซึ่งหลวงปู่คำคะนิงท่านก็ได้อนุญาต แต่มีข้อแม้ว่าต้องขอบวชเป็นพระภิกษุก่อน ในที่สุดทางสำนักพระราชวังจึงได้จัดงานอุปสมบทให้กับหลวงปู่คำคะนิง โดยได้มีพระสังฆราชของประเทศลาวเสด็จมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ณวัดหอเมืองเก่า แขวงนครจำปาสัก โดยสำนักพระราชวังข้าราชการ และประชาชนผู้มีความเลื่อมใสศรัทธา ต่างนำผ้าไหมแพรทอง มาปูรองรับเส้นเกศาของหลวงปู่คำคะนิงกันอย่างเนืองแน่น ต่อมาภายหลังหลวงปู่คำคะนิง ได้ธุดงค์ข้ามจากฝั่งลาวมาจำพรรษา อยู่ณถ้ำคูหาสวรรค์ เมื่อปีพุทธศักราช 2510 สมัยนั้นยังเป็นป่ารกทึบไม่มีถนนหนทางเหมือนเช่นทุกวันนี้ หลวงปู่กิ ธรรมมุตตโม และหลวงปู่โชค อาภัคโค เคยเล่าว่ามีหลวงพ่อองค์หนึ่งชื่อคำคะนิง อยู่ในถ้ำคูหาสวรรค์บนยอดเขาบ้านด่าน อำเภอโขงเจียม เป็นพระผู้เฒ่าชาวลาวละว้า หนีคอมมิวนิสต์มาจากฝั่งลาว ญาติโยมชาวลาวได้ฝากฝังหลวงปู่คำคะนิง ไว้กับหลวงปู่โชติ วัดภูเขาแก้ว ขอให้ช่วยดูแลหลวงปู่คำคะนิงให้ด้วย เพราะแก่ชรามากแล้ว หากละสังขารเมื่อใด ก็ขอให้หลวงปู่โชติช่วยจัดการฌาปนกิจศพให้ด้วย ด้วยบารมีที่หลวงปู่คำคะนิงได้บำเพ็ญธรรมอย่างเคร่งครัดมาตลอด จึงมีศิษยานุศิษย์จากทั่วประเทศเดินทางไปกราบไหว้ และทำบุญกับท่านมิได้ขาด หลวงปู่คำคะนิง ได้ละสังขารด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2528 รวมสิริอายุในขณะนั้นได้ 90 ปีเศษ บันทึกความเป็นมา วัดถ้ำคูหาสวรรค์ อ้างอิงถึงประวัติที่มีการบันทึกเอาไว้ว่า วัดถ้ำคูหาสวรรค์เป็นวัดในสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มหานิกายเป็นคำเรียกนิกาย หรือ คณะของพระสงฆ์ไทย สายเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์ ซึ่งพระสงฆ์ส่วนใหญ่ในประเทศไทยเป็นฝ่ายคันถธุระ คันถธุระหมายถึง งานด้านการเล่าเรียนเกี่ยวกับคัมภีร์ หรือตำราศึกษาเล่าเรียน พระพุทธพจน์ซึ่งเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า วัดถ้ำคูหาสวรรค์ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและธรรมชาติ ที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งก่อตั้งโดยหลวงปู่คำคะนิง จุลมณี อภิญญาพระนักวิปัสสนา เพื่อใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรมจำพรรษา ครั้งเมื่อหลวงปู่ยังคงดำรงชีพอยู่ เมื่อปีพุทธศักราช 2521 ณ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่คำคะนิงจุลมณี ได้ละสังขารเมื่อวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2528 สิริอายุได้ 90 ปีเศษ ช่างอัศจรรย์หาคำตอบไม่ได้ จากร่างกายของหลวงปู่ไม่เน่าเปื่อย บรรดาลูกศิษย์ได้พร้อมใจกัน เก็บร่างของท่านไว้ในโลงแก้ว เพื่อให้ผู้มาเยือนได้กราบไหว้บูชา วัดถ้ำคูหาสวรรค์ตั้งอยู่บนที่ราบสูง ริมฝั่งของแม่น้ำโขง ทำให้มองเห็นวิวของแม่น้ำโขงทั้งฝั่งไทยและฝั่งสปป.ลาว รวมไปถึงทัศนียภาพของแม่น้ำสองสี ทิวทัศน์ของอำเภอโขงเจียมอย่างสวยงาม ภายในบริเวณของวัดถ้ำคูหาสวรรค์ มีสิ่งที่ดึงดูดเหล่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย เพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาว รวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เช่น ฆ้องที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นสิ่งแรกที่ท่านจะมองเห็นก่อนสิ่งอื่นใดในวัดจากที่ไกล พระอุโบสถที่แกะสลักลวดลายงดงามสีขาวทั้งหลัง เปิดเฉพาะวันพระและวันสำคัญต่างๆ ยังมีพระเจดีย์ศรีไตรภูมิ ภายในประดิษฐาน พระพุทธรูปปางสมาธิ บนผนังของเจดีย์แกะสลักบนหินอ่อนสีดำเกี่ยวกับพุทธพจน์ในวาระต่างๆ ในส่วนของทางด้านหลังของวัดถ้ำคูหาสวรรค์ ขอนำทุกท่านไปกราบสรีระของหลวงปู่คำคะนิง จุลมณี ทางเดินไปภายในถ้ำไม่ลึก มีพื้นที่กว้างและเดินได้สะดวก ภายในถ้ำประดิษฐาน พระพุทธรูปปางมารวิชัย หรือปางชนะมาร เป็นที่ตั้งโลงแก้วของหลวงปู่คำคะนิงจุลมณี ครั้นเมื่อหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่นั้น หลวงปู่มีชื่อเสียงในทางวิปัสสนา และวัดแห่งนี้ยังเป็นศูนย์อนุรักษ์กล้วยไม้ไทย สวนตอไม้รอบๆบริเวณวัด จะมีกล้วยไม้หลากหลายพันธุ์ ทีมงานช่อง GM-May18 Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟัง จนจบคลิปนะคะ และสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ โปรดให้กำลังใจทีมงานด้วยนะคะ สำหรับท่านที่กดให้แล้ว ทีมงานขอขอบพระคุณมากค่ะ แล้วพบกันใน EP ต่อไปนะคะ
หนาต้น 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 หนาต้น